สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ขับเคลื่อนภารกิจเพื่อพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพและเท่าเทียม ภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เด็กสารคาม สาม ได้เรียน เรียนดี มีความสุข ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินงานอย่างบูรณาการ ใช้การมีส่วนร่วมของกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู หน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชนและชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจนประสบความสำเร็จ และเป็นรูปธรรม ในด้านโอกาสทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและปลอดภัย มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ดูแลเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ติดตามนักเรียนที่มีแนวโน้มหลุดออกจากระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่การเรียนได้สำเร็จ สามสิบสาม ราย นักเรียนทุกคนในเขตพื้นที่บริการได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นครบถ้วนร้อยละร้อย ในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ และสร้างโอกาสเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเต็มศักยภาพ ในด้านคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีผลสำเร็จที่โดดเด่นดังนี้ ผลการประเมิน อาร์ ที ชั้นป หนึ่ง คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ร้อยละ สามจุดเก้าแปด สูงกว่าระดับประเทศทุกด้าน ผลการประเมิน เอ็น ที ชั้นป สาม คะแนนเฉลี่ยรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดศูนย์เจ็ด โดยเฉพาะด้านภาษาไทย เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดเจ็ดหก ผลการสอบโอเน็ตชั้นป หก มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นในทุกวิชา โดยเฉพาะในวิชาภาษาไทย เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดสามสอง นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และผ่านการคัดกรองความสามารถพิเศษกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง โรงเรียนขยายโอกาสทุกแห่ง ส่งเสริมการประเมินความฉลาดรู้ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า โรงเรียนในสังกัดทุกแห่ง ดำเนินการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนรู้รายบุคคล ในด้านประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ มีความก้าวหน้าดังนี้ นำระบบบริหารจัดการที่เป็นดิจิทัลมาใช้ในทุกโรงเรียน พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการวางแผนการจัดการศึกษาได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ บริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่ง ด้วยแนวทางเครือข่ายเรียนรวม และการใช้ ดี แอล ที วี ในการแก้ปัญหาขาดแคลนครูในโรงเรียนขนาดเล็ก และร่วมกับชุมชนดำเนินงานเลิกสถานศึกษาที่ไม่มีนักเรียนจำนวน สอง แห่ง โรงเรียนในสังกัดทุกแห่ง ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายในจากคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาศักยภาพทุกคน ในด้านความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรอย่างสูงสุด มีผลการดำเนินงานสำคัญดังนี้ จัดตั้งศูนย์ โอ บี อี ซี Happiness and Safety Center เพื่อเป็นศูนย์กลางข้อมูลสุขภาพจิตและความปลอดภัย พร้อมรับเรื่องร้องเรียนและให้คำปรึกษา สถานศึกษาทุกแห่งมีแผนและมาตรการความปลอดภัยที่ครอบคลุมทุกมิติ คิดเป็นร้อยละร้อย สร้างความตระหนักรู้และความพร้อมในการรับมือการเปลี่ยนแปลงและภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นแก่นักเรียนและบุคลากรทุกคน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประสบความสำเร็จในด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลและเกียรติยศสำคัญดังนี้ โล่รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม ด้วยนวัตกรรม ปาโทโมเดล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่รางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีผลการบริหารจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับคุณภาพดีเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกียรติบัตรการบริหารจัดการองค์กร และผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จระดับยอดเยี่ยม ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีผลการติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามนโยบายและจุดเน้น นโยบายเร่งด่วน และตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้คะแนนเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดเก้า อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม และผลการประเมิน ไอ ที เอ ออนไลน์ ได้คะแนน เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า ระดับดีเยี่ยม เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สามจุดสองแปด มีผลการเบิกจ่ายงบประมาณอยู่ในระดับดีเยี่ยม ทั้งงบดำเนินงานและงบลงทุน มีสถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลโรงเรียนพระราชทานขนาดกลาง ที่โรงเรียนบ้านหนองซอน รางวัลสถานศึกษาต้นแบบได้แก่ โรงเรียนต้นแบบการแนะแนวนักเรียน วาย ซี วิถีใหม่ระดับประเทศ สี่ โรงเรียน โรงเรียน อีโคสคูลระดับประเทศ สอง โรงเรียนโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศ ที่โรงเรียนห้วยแคนโนนสูง โรงเรียนวิถีลูกเสือระดับชาติ สอง โรงเรียน มีโรงเรียนผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ได้รับรางวัลระดับเพชร เจ็ด โรงเรียน และระดับทอง ห้าสิบหก โรงเรียน โรงเรียนผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม โรงเรียนสถานศึกษาและบุคลากรได้รับรางวัล โอเบก Awards ครั้งที่ สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชนะเลิศ เจ็ด รายการ และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับชาติ สิบหก รายการ มากที่สุดในระดับคลัสเตอร์ สิบสอง และมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ได้คะแนนเต็มร้อย จำนวน สาม ราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ยังมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนการศึกษาอย่างเป็นระบบ สร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม พัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา สู่เป้าหมาย เด็กไม่ได้เรียนเป็นศูนย์ เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นศูนย์ ความไม่ปลอดภัยเป็นศูนย์ เพื่อให้เด็กสารคามสามได้เรียน เรียนดี มีความสุข